สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับวันนี้มาเที่ยว shop ผมก็อยู่กับช่างบุญนะครับช่างบุญก็คือช่างที่ ช่วยทำงานกับเราอยู่ที่ shop นี่แหละครับวันนี้เขาจะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันครับเดี๋ยวเข้าไปดูครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแต่ถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี 0483964846 เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับวันนี้เนี่ยช่างบุญเขาก็มี jig ของเขานะครับก็เป็น jig ที่เราก็อยากจะนำมาเผยแพร่ได้ถ้าเกิดท่านที่มีเครื่องมือน้อยหรือว่าเป็นเครื่องมือ basic อย่างช่างบุญเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรที่มันแพงมากใช้เครื่องมือ basic เราเนี่ยนะครับใช้โต๊ะเลื่อยแล้วก็อย่างเงี้ยเป็น T35 ก็ได้หรือว่าเป็นโต๊ะเลื่อยตัวกลางแล้วก็หงายท้องขึ้นมาซึ่ง ช่างบุญเขาจะชำนาญแบบนี้แล้วก็ชินแบบนี้เลยนะครับทีนี้ เวลาที่เราจะตัดมุม45นะครับเราจะตัดไม้ตรงนี้นะครับเป็นมุม45นะครับแล้วก็เอียงเนี่ยปกติหลายท่านจะมีปัญหาเรื่องเวลาตัดแล้วตัด45เสร็จแล้วมันจะเอียงไม่ได้ฉากนะฮะเวลาตัดมุดตัด45อย่างนี้นะครับแล้วก็เอียงอย่างนี้ด้วยส่วนใหญ่มันจะลงมาเอียงแล้วไม่ได้ฉากนะฮะเอียงเฉียงๆเงี้ยถูกไหมฮะมันจะเฉียงมาอย่างนี้ส่วนใหญ่หลายท่านเจอปัญหาเฉียงแบบนี้เห็นไหมฮะเอียง45จริงแต่แนวฉากไม่ได้เพราะอะไรเพราะเวลาท่านตั้งตัดนะครับ สับลงมาเนี่ยโอกาสที่มันพลิกตรงนี้มันจะมีนะครับช่างบุญเขาก็มีเทคนิคของเขาคือเขาใช้วิธีว่านอนตัดไปเลยอย่างเงี้ยได้ฉากแน่ๆนะครับเพราะว่ามันวิ่งไปกับรั้วนะครับอย่างเงี้ยยังไงยังไงก็ได้ฉากเพราะช่างบุญเขามีเทคนิค ที่ให้มันนอนนะครับนอนตัดอย่างเงี้ยแต่ใบเราไม่ต้องเอียงนะฮะใบเขาจะไม่ต้องเอียงใบมันง่ายแต่เขาจะไม่เอียงที่ไม้แทนแต่ไม้ตัวนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับช่างบุญเขาก็มีเทคนิคของเขาตัดแล้วได้ฉากด้วยแล้วก็เอียงตามต้องการเลยครับจะเอา45 35 30ขึ้นอยู่กับตัวนี้แต่ตัวนี้ช่างบุญเขามีมุมของเขานะครับก็ สามารถทำทีละเยอะๆได้นะครับแล้วข้อดีของเขาก็คือเลิกใช้ตรงนี้ทำเป็นบล็อกช่างบุญก็เอาบล็อกออกได้เนี่ยฮะ อันนี้คือช่างบุญเขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับเนี่ยฮะ ล็อกเข้ากับรั้วเนี่ยฮะมันง่ายนะครับตัดอยากจะใช้ก็เอามาใช้ใช่ไหมบุญแล้ว ข้อดีของเขาก็คือที่ผมเห็นนะตั้ง90เดี๋ยวเขาจะมาตัด90ตรงนี้ ตัดขนาดหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้รั้วตรงนี้ได้แล้วเสร็จแล้วก็มาตัดตรงนี้ได้อีกเดี๋ยวช่างบุญทำให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเอาใบสูงสักหน่อยนะครับเนี่ยช่างบุญเขาก็ทำตัวยกใบอย่างเงี้ยที่เรามีจำหน่ายครับแต่อันนี้เขาเอาทำเป็นอลูมิเนียมไปเลยฮะช่างบุญเขาใช้อยู่นะครับใช้จนเก่าแล้ว ก็เอาใบสูงหน่อยนะครับแล้วเขาก็ล็อกเข้ากับรั้วซึ่งรั้วตัวนี้ก็เป็นรั้วพวก T35 หรือว่ารั้วที่เป็นตัวเลื่อยตัวกลางของเราทั่วไปเลยนะครับ ล็อกตัวนี้ เห็นไหมฮะได้แล้วเดี๋ยว ช่างบุญก็จะโชว์การตัดฉากก่อนก็ได้ครับ นะฮะเขาจะตัดฉากก่อนใช่ไหมฮะมันก็เป็นเครื่องมือที่ง่ายดีนะ คือตัดฉากก็ได้เสร็จแล้วจะมาตัด45ก็เสียบเข้าไปแค่นั้นเองข้อดีคือมันแนวนอนครับมันไม่บิด นะฮะแล้วก็ได้ด้วยเดี๋ยวก็ทำไปหลายๆอันได้ นะครับก็จะได้45ด้วยนะครับ
ใช่
แล้วก็จะเข้า90นี่ก็ได้อย่างเงี้ย แล้วแต่เลยฮะอย่างเงี้ยปึ๊กเป๊ะเลยนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยมัน ถ้ามุนว่าเป๊ะมากนี่ King of Wood รุ่นแรกนะครับ King of Wood รุ่นแรกเลย แล้วก็อันนี้ตัด45เสร็จแล้วมาดูมุมตรงนี้นะฮะ นี่ฮะมันได้90จริงๆด้วยนะครับตรงเนี้ย มันคือมัน Amazing ดีผมว่าแต่ถ้าท่านไปตั้งตัดนะองศานะร้อยทั้งร้อยส่วนใหญ่จะเอียงถ้าตั้งอย่างนี้นะ
ขาดด้วย
ฮะ
จะไม่ขาดด้วย
แล้วไม่ขาดด้วยนะครับเนี่ยช่างบุญ King of Wood รุ่นแรกเลยนะที่ TUA จัดเนี่ยยังอยู่กับผมนะแต่ว่า อยู่ในวงนี้คือทำงานให้ท่านอยู่ทุกวันนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะไปทำนะเดี๋ยวช่างบุญเขาจะมีแนะนิดนึงเป็นไง
ก็ องศาไม้ตัวนี้ก็สามารถปรับเอียงได้ตามองศาที่ท่านต้องการนะครับ
แล้วแต่เลย
ก็อยู่ที่ตัวท่านเองเลยว่าจะตัดกี่องศา
ตรงนี้นะ คือเราทำบล็อกขึ้นมา
ใช่ครับ
ทำกล่องไม้ขึ้นมานะครับแล้วก็ตรงนี้เอียงเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็วิ่งไป กับรั้วตัดของเรานี่แหละอย่างเงี้ยฮะใบก็ตั้งขึ้นมาสูงใบก็แค่ตั้งฉากให้ได้ฉาก
แค่ใบตั้งฉากรั้วได้ฉากแค่นั้นเอง
ธรรมดาเลย รั้วได้ฉากใบได้ฉาก แล้วก็ตั้งจิกขึ้นมาองศาเอาเท่าไหร่ก็พลิกเอา
ใช่ ใช่
อันนี้เป็นภูมิปัญญาของช่างบุญเขาซึ่งก็อยู่กับเรามานี่อยู่กับผมมาเป็น10 ปีแล้วนะก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะครับวันนี้ก็คงจะมีทริคเล็กๆน้อยๆจากเราไทยคอมพิวเตอร์มาฝากกันแค่นี้นะครับผมและช่างบุญก็ขอตัวลาไปวันนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม